จากข่าวในโซเชียลชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวกัมพูชาต่าง ก็มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังบ้าง ก็โดนจี้บ้าง ก็โดนล้วงกระเป๋าบ้าง ก็ถูกโกงค่าอาหาร จนทำให้ชาวต่างชาติไม่กล้าเข้ามาเที่ยวในประเทศกัมพูชา เพราะทุกคนต่างมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาล่าสุดมีชาวต่างชาติ ที่ไปเที่ยวประเทศกัมพูชาได้อัดคลิปเผยแพร่ สองสามีภรรยาชาวต่างชาติสุดงง เมื่อมาเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาได้ถ่ายคลิปเผยว่าตัวเอง และภรรยาสองคน ได้นั่งกินอาหารอยู่ริมทางแล้ว ก็มีเด็กเขมรสองคน เข้ามารุมแย่งอาหารในมือชาวต่างชาติ เลยพูดออกมาว่านี่คือความยากจนของประเทศทำให้เด็กพวกนี้ ต้องมาแย่งอาหารกันกินไปชม คลิปกันครับผม
Look, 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 he's, he's crying. Okay, I'm gonna give him. Whoa. Hey. Whoa.
No, don't don't do that.
Look, look what the poverty they're trying to steal. I'm gonna give him, I feel bad. Okay, go.
เขาเป็นใครอ่ะ
ทักทายสบายดีจ้าทุกคนจ้าทักทายสบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวและไทยมื้อนี้ก็มาพบกับช่องของสาวคำม่วน Channel อีกแล้วเด้อทุกคนสวัสดีพี่ๆทุกคนจ้านี่ภาพวิดีโอนี้คือ สิ่งที่ไม่ Amazing ไม่ Amazing เลยไม่เห็นด้วยเลยที่จะแย่งของกินจากมือเขา นักท่องเที่ยวเขาเลือกมาเที่ยวประเทศคุณประเทศกัมพูชาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาจะนำรายได้เข้าประเทศคุณอย่างมหาศาล แต่เด็กกัมพูชาทำแบบนี้กับเขาเขาบอกว่าไม่โอเคเขามาแต่เขามาเลือกที่จะมาเที่ยวประเทศคุณแต่มาเจอวีรกรรมเด็กแบบนี้ ใครเขาอยากจะมาเที่ยวอีกคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติถ้าเขาเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาไม่โอเคแล้วคือเขาจะไม่มาเลยนะคะ คือเขาจะไม่มาเลยยิ่งคุณมาทำวีรกรรมแบบนี้มาแย่งอาหารจากมือเขาแบบนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่โอเคเลยเขาบอกเลยว่าเขาไม่โอเคเขาไม่โอเค นะคะ ซึ่งประเทศคุณ เป็นเป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนอยู่ในอาเซียน แต่ เด็ก หรือว่าขอทาน มาทำแบบนี้ แล้วคนที่ไหนเขาจะอยากมาเที่ยวประเทศคุณยิ่งมีสงครามแบบนี้ด้วย ประเทศเขาทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วใครจะอยากมาเที่ยวคุณ ถ้าเขามาเจอวีรกรรมแบบเดียวกันกับ สองท่านนี้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่โอเค ไม่โอเคเขาบอกเขาเขากล่าวด้วยว่า ความยากจน ความยากจนทำให้หิว เนี่ยจับใจความได้ทำนองนี้นะคะ ความยากจนทำให้เด็กอยากกิน หิวทำให้เด็กอยากกิน แล้วก็อดอยากปากแห้งอดหิว เลยได้มาแย่งของจากมือเขา เขาพูดทำนองนี้แหละค่ะ ซึ่งมันไม่ Amazing มันไม่ Amazing กับทุกๆคน ที่จะไปเที่ยวประเทศนี้ เพราะว่า ไม่ใช่ว่า เขาจะไม่พูดออกไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่พูดออกไปว่าเออไอเนี่ยไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้นะแล้วเจออย่างนั้นอย่างนี้นะพวกยูไม่ต้องไปหรอกไปก็เสียความรู้สึกเขาจะพูดแบบนี้เลยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ มันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะคะ ประเทศไทยถ้าสมมติว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนประเทศลาวไป แล้วไปเจอแบบนี้เขาก็ไม่โอเคค่ะ และน้องไปหาข้อมูลมาคือ ประเทศที่นำรายได้เข้ากัมพูชานักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวกัมพูชามากที่สุดนั่นก็คือประเทศไทย และแบบนี้มีสงครามแบบนี้เขาไม่ไปหรอกค่ะปิดด่านแล้วนะคะ เขาไม่ไปเพราะว่าเจอวีรกรรมเยอะมาก เขาบอกว่าไปประเทศคุณขอทานก็เยอะเด็กวิ่งราวอะไรเยอะมากนะคะ แบบนี้คือไม่น่ารักไม่น่ารักค่ะไม่น่ารัก เขานั่งกินข้าวอยู่ดีๆ นั่งกินข้าวอยู่ดีสองคนผัวเมีย มีเด็กจากที่ไหนมารู้มาแย่งกับข้าวมาแย่งของกินจากมือเขาเป็นคุณคุณจะโอเคไหมทำไมคุณไม่ดูแล ไม่ดูแลเด็ก ไม่ดูแลลูก ปล่อยมาเพ่นพ่านแล้วก็มาแย่งของกินจากมือนักท่องเที่ยว เขาไม่โอเคค่ะ เขาบอกเลยว่าเขาไม่โอเค แล้วเขาจะไม่แล้วดูทรงเขาก็จะไม่มาเที่ยวต่อไปเลยประเทศนี้ เขาบอกว่าเขาไม่โอเค ซึ่งเขาก็ใจดีมากนะคะนักท่องเที่ยวสองท่านนี้ แย่งจากมือเขาแล้ว แล้วมีเด็กแย่งกัน แย่งกันอีก เขาก็ให้กล้วยไปอันหนึ่งเพื่อจะไม่ให้แย่งกัน คือเขาน่ารักมากนักท่องเที่ยวน่ารักมาก แต่เด็กทางฝั่งบ้านคุณนะไม่น่ารัก แสดงวีรกรรมแบบนี้คือไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วที่เด็กทางบ้านคุณนะเป็นอย่างเดียวกันหมดหรือเปล่ากับคนที่มากล่าวหาประเทศไทยที่ไปแย่งแผ่นดิน เด็กคืออนาคตของชาติ แต่การเลี้ยงดูถ้าเลี้ยงดูโดยไม่มีคุณภาพ ชาติก็จะพังนะคะทุกคนว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าเลี้ยงดูโดยขาดคุณภาพ ชาติก็จะพัง ที่ประเทศลาวไม่มีนะคะ ที่ประเทศลาวไม่มีนะ ที่ประเทศน้องไม่มีเด้อที่จะไปแย่งของกินจากมือนักท่องเที่ยวนะไม่มีค่ะ ไม่มีเด็ดขาดประเทศลาวเขาไม่แย่งของกินจากมือนักท่องเที่ยวเด็ดขาดซึ่งแขกไปใครมาเขาก็ไหว้สบายดี สบายดี สบายดี คนสปปลาว เพราะว่าเขารู้ว่านักท่องเที่ยวเป็นคนที่จะนำรายได้เข้าประเทศเขา แขกไปใครมา คืออย่างเด็กเล็กเนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย เห็นนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเนี่ย เด็กเล็กประมาณนี้เขาจะวิ่งหนีนะคะ เพราะเขากลัวโดนจับ แต่นี่ไม่กลัวคนเลย ฝั่งกัมพูชาไม่กลัวคนเลย วิ่งใส่อย่างเดียว แต่ฝั่งลาวไม่นะคะ ประเทศน้องไม่นะ ไม่เป็นแบบนี้นะ ถ้าเจอเจอฝรั่งเจออะไรเนี่ยเขาจะวิ่งหนีเลยเพราะเขากลัวเขากลัวโดนจับ หรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เขาคุ้นๆหน้า หรือว่าเป็นญาติเขาที่มาจากต่างประเทศอะไรทำนองเนี้ยให้ตังร้อยหนึ่งสองร้อยเนี่ยเขาก็จะนบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบใจขอบใจอย่างนี้นะคะเขาพูดนะเขาพูดน่ารักนะ แต่น้องไปเห็นคลิปคลิปวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่เขาเปรียบเทียบกันเลยระหว่างเด็กลาวกับเด็กกัมพูชา เด็กลาวให้ตังค์นะยกมืออย่างนี้ เด็กกัมพูชาดึงเอาจากมือวิ่งหนีเลย มันต่างกันมากมันต่างกันมาก ถามว่าที่ลาวอ่ะมีไหมคนยากจนมีมีเยอะ แต่เขาก็ไม่ถึงขั้นจะไปแย่งของกินจากมือใครแบบนี้นะคะ ที่ลาวคนยากจนมีเยอะ แต่เขาก็ไม่เคยจะไปแย่งของกินจากมือนักท่องเที่ยวแบบนี้ มันไม่ดีมันดูไม่สุภาพ ความหมายคือหลาย ๆ คนบอกว่าก็เด็กเด็กแค่นี้จะไปถือสาอะไร เด็กแค่นี้จะไปถือสาอะไร คุณเด็กตัวแค่นี้สักวันก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ และคุณคิดซะว่าเด็กตัวแค่นี้จะไปถือสาทำไมตังค์คุณก็มีเยอะแยะ ก็ซื้อไปก็กินไอแย่งอันหนึ่งสองอันจะเป็นอะไรไป ก็ใช่ค่ะเด็กตัวแค่นี้ แต่ทำแบบนี้บ่อยๆ มันจะเป็นนิสัย มันจะเป็นนิสัยพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีนะคะ ก็ใช่อยู่ว่าเด็กตัวแค่นี้ จะไปถือสาอะไรบางคนนะคะ บางคนที่ไปเห็นคลิปแล้วก็ไปดราม่ากันนะเด็กตัวแค่นี้คุณก็มีตังค์นี่คุณเป็นนักท่องเที่ยวนี่ คุณก็ให้เขาไปสี่อันหนึ่งสองอันจะเป็นอะไรไป คุณก็รวยคุณมีตังค์คุณเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเข้ามาเที่ยวในประเทศเนี่ย สมมติว่าอย่างนี้นะคะ แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าเด็กทำแบบนี้ครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าหกครั้งขึ้นไป มันจะเป็นนิสัย เป็นนิสัยแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีแบบนี้คุณจะรับได้หรอคะถ้าเป็นลูกคุณนะคะ สมมุติอันนี้สมมุติให้ฟังนะคะใช่ว่าเด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงดูไม่ดีขาดการรับอบรมสั่งสอนบอกอันนั้นดีนะ อันนี้ไม่ดีนะขาดการอบรมสั่งสอนแบบนี้เขาก็จะเป็นเด็กที่ไม่มีคุณภาพก็จะพาชาติพังนะคะ เด็กที่ดีคือการเลี้ยงดูที่ดีไม่ปล่อยให้มาวิ่งจับเอาข้าวของจากมือคนอื่นแบบนี้นะคะ ช่วยพัฒนาตัวเองใหม่นะคะ ช่วยพัฒนาตัวเองพูดถึงเด็กนะ เราควรรู้ว่าผู้ใหญ่นะ ถ้าเขาให้เราถึงจะเอาถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอา ของของคนอื่น ถ้าไม่ใช่ของคนเรานี่ห้ามจับห้ามเอาเด็ดขาด ควรรู้เรื่องนี้นะคะ พ่อแม่ก็ควรบอก พ่อแม่ก็ควรบอก ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ลูกออกมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ แล้วมาแย่งของของของคนอื่นแบบนี้ นิสัยไม่ดีค่ะ นิสัยไม่ดี เด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าเกิดว่าขาดการเลี้ยงดูขาดการอบรมสั่งสอนก็จะเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดี ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่นิสัยไม่ดี ไม่มีใครเคารพและนับถือ ถ้าเป็นเด็กก็ไม่มีไม่มีใครรักนะคะ